Oh baby เอามือข้างหนึ่งจับมือฉันดูสิ เราอยากจะพูดกัน เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งและเร้นใจ เธอเองรู้สึกไหม บอกให้รู้ว่าฉันจริงใจ แต่ว่าฉันยังไม่ค่อยมั่นใจ ที่ผ่านมานั้นเธอคิดกันแบบไหนให้เป็นอะไรในใจเธอ Come on ตกลงว่าเธอยังรักฉัน หรือว่าแค่คนเขา ให้เป็นคนรักหรือเป็นแค่เพื่อนเธอ ให้เป็นคนคุยไว้แค่เหงา ไว้ก่อนไม่ต้องพบเจอแบบไหน ยอมกันให้เธอ บอกทีว่าฉันเป็นใคร บางทีก็ดูว่าเธอ ข้างหลังอิจฉาละสิ ไม่เป็นคนรักกัน บางทีก็ดูว่าเธอ มาไม่ถึงละสิ หลอกล่อกันเท่านั้น บอกให้รู้ว่าฉันจริงใจ แต่ว่า มั่นใจ ที่ผ่านมานั้นเธอคิดกันแบบไหนให้เป็นอะไรในใจเธอ อยากได้ยินดังๆครับ ตกลงว่า Yo หรือว่าแค่คนเขา ให้เป็นคนรักหรือเป็นแค่เพื่อนเธอ ให้เป็นคนคุยไม่แค่เหงา ไว้ก่อนไม่ต้องพบเจอแบบไหน ยกเป็นให้เธอ บอกทีว่าฉันเป็นใคร บอกให้รู้ ว่าฉันจริงใจ แต่ว่าฉัน ยังไม่ค่อยมั่นใจ ที่ผ่านมา เธอคิดดู ให้เป็นอะไรในใจเธอ Come on. ตกลงว่าเธอรักฉัน หรือเป็นแค่คน ให้เป็นคนรักหรือเป็นแค่เพื่อนเธอ ให้เป็นคนคุยไว้แค่เหงา ไว้ก่อนแล้วก็พบเธอแบบไหน ยอมเป็นให้เธอ ตกลงว่าเธอยังรักฉัน ให้เป็นคนรักหรือเป็นแค่เพื่อนเธอ ให้เป็นคนคุยไว้แค่เหงา ไว้ก่อนแล้วก็พบเธอแบบไหน ยอมเป็นให้เธอ ที่ว่าฉันเป็นใคร โอ้โห โอ้ โห เอ๊ะทำไมหาว ทำไม เบื่อเฮียแล้วเหรอหรือเฮียร้องไม่เพราะหรือยังไง ใส่หมวกเหมือนกันเลยเฮียก็มีเหมือนกัน นี่อยู่นี่ ใส่หมวกบ้างดีกว่า หรือไม่ใส่ดี อ้าวไม่ใส่ ทำไมอ่ะ มันมีผมงอกอ่ะ เฮียเขิน อะไรนะ หมดเหมือนกันเลย นี่ไงกำลังฮิตเลยใช่ไหม อ่ะแล้วตกลงให้ใส่เปล่า งั้นถอดเนาะ ถอดแล้วไงต่อ แจกดีกว่า ขออนุญาตโยนนะครับ โอ้โหลำบากใจจังเลยมีแค่ใบเดียว อะไรนะ อะไรนะ วิ่งดัง วางไว้ตรงนี้ one two three เก่งมาก เก่งมากตบมือให้เพื่อนในความไวนะครับ โอ้โหได้หมวกไปเลย มีกลิ่นด้วยนะ แถมกลิ่นด้วย ข้างหลังอิจฉาใช่ไหม ตรงนี้เขาจับกันจนแบบเบื่อแล้ว <laughs> มาร้องเพลงสนุกสนุกบ้างดีกว่านะครับ ยืมน้องชายมานะครับ ก็ร้องด้วยกันเลย นี่ <laughs> เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารัก Oh yeah เห็นใครๆก็บอกว่าคนจะสวยจะจูจะตาผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยไปตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาพูดหู แต่ในวันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า And if you wanna be my baby, come on, if you wanna be my girl จะบอกให้ผมมั่นใจจะไม่ไปไหนคงไม่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้ง ผมและเธอมาบ่อย จากไปผมและเธอมาบ่อย คนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปจะมีแต่รักและก็ปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดก็ยังไม่ไหวอยากมีไว้ แต่ในวันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า And if you wanna be my baby, and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจจะไม่ไปไหนคงแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีผักกาดถ้าคุณไม่ไปตลาดคงจะต้องโดนอีกครั้งหนึ่ง yeah. Woo-hoo. Oh yeah! แต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้เรามองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า And if you wanna be my baby, and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจจะไม่ไปไหนคงไม่คือเท่านั้น ที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณที่น่าจะทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ไปตลาด คงจะต้องทน งงแล้วงง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีผักกาดเพราะคุณไม่ไปตลาดคงจะต้อง Just wanna love my baby. I just wanna love, love, love you, my baby. แรงเยอะจริงๆนี้ อยากจะลงไป อะไรครับ อะไรนะ ได้แรงออก ได้แรงอก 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 <laughs> ได้แรงอกมาก ได้แรงอกอ๋อได้แรงอก อ่ะอยากกินสตอนี้ ได้ปะ อยากชอบทานสตอมากเลยเป็นอาหารที่ชอบทานแต่ว่าทานแล้ว เพื่อนจะไม่คุยด้วย สครับ <laughs> แต่ชอบมากครับทานแบบผัดกะปิอะไรเงี้ย ก็อร่อยดีเนาะ มีที่ไหนแนะนำไหม ทานได้ทุกครัวเรือนเลยเนาะ ทำไมไม่เอามาฝากล่ะ <laughs> ครั้งหน้าเอามาฝากนะ <laughs> ก็ เดี๋ยวเราว่าเราจะไป นี่คอนเสิร์ตยังไม่เสร็จเลย อะ คอนเสิร์ตยังไม่เสร็จเลยนึกแล้วว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวไหนต่อมีที่ไหนแนะนำไหม ไปไหว้พระ บนภูเขา อ่ะ เดี๋ยว list มาให้หน่อย <laughs> ตลาดน้ำก็มีเหรอ อุ้ยน่าไปจังเลยสมิลาบีชก็น่าไปมีอะไรครับที่นั่น มีนางเงือก ตกใจปะ <laughs> นางเงือกไม่มีจริงเหรออ้าวนึกว่านางเงือกมีจริง นางเงือกภาษาอังกฤษว่าอะไร ผิด mermaid ฮะ เอาไปทั้งกล่องเลยไหม โอ้ย แต่มันอยู่ตรงนี้นะ โอเค อ่ะอยากได้ เอาไหม หน้ามันไหม อ่ะหน้ามันนะ ซับหน้ากันหน่อย ใครหน้ามันเดี๋ยวดูให้อ่ะเช็คหน้านิดนึง เช็คหน้านิดนึง คุณหลวงเนี่ยแหละต้องเช็คที่สุดเหงื่อไหลมากตอนนี้
เราเมื่อยอ่ะ
ป่ะร้องเพลงหน่อยดีกว่า อยากฟังอะไรนะครับ อะไรนะ Love on Top
ไปอยู่ข้างหน้า
เป็นสำเนียงใต้นะ <laughs> เดี๋ยวขอไปซ้อมก่อน <laughs> อุ้ยมีอาหารมา ขอบคุณครับ โอ้ย น่าอร่อยอย่างแรง นี่ไม่ต้องมีนี้ใช่ป่ะ น่าอร่อยอย่างแรง อะไรนะครับ จากตรังใช่ไหมครับ ขอบคุณมากมากครับ เป็นพายมะพร้าวอ่อนใช่ไหม เดี๋ยวจะรับประทานนะครับ และจะโชว์ให้ดูว่า เนี่ยช่วงหลังเนี่ยอ้วนขึ้น เพราะมีแฟนๆให้ขนมเยอะ โอเค <laughs> มาร้องเพลงตัวเองบ้างดีกว่านะครับ เพลงนี้ก็ ถ้าลองได้ช่วยกันร้องด้วย Let's go Yeah, yeah. No, baby. Let's go. Ha! Whoa, whoa, oh. Baby, I know. Yeah, oh, oh. ก็เพราะเคยแค่เจอคนใจร้ายใจร้ายสุดท้ายใจก็เลยไม่อยากรักก็เลยต้องพักใจเอาไว้ไม่รักใครต่อใครก็ยังสนใจไม่เสร็จและสักทีไม่รู้เธอจะหาว่ายิ่งไหมอยากรู้ไม่รู้เธอเข้าใจฉันบ้างไหม Cause I want to know, oh, oh, oh. เธอเกลียดฉันไหมที่ฉันเป็นแบบนี้อย่างนี้พยาบาลไม่ใช่ ยังเจ็บไม่หายแต่มันก็ทำไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าตัวฉันเป็นอะไร เริ่มจะชินนะ ก็แต่ว่าได้อยู่ นานไปก็เริ่มจะห่วงความโสดเขาแล้วช่วยร้องหน่อยนะเดี๋ยวจะเต้น รอเวลาหน่อย วันพรุ่งนี้ ยังไม่สายที่ ที่รักที่จะรักรักกันมันยังไม่พร้อมที่จะคบที่จะคบอยาก
อยู่ ถ่ายรูปให้ ซากุยะ
เธอจะมีใจ รอได้ไหม อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนเดิมจะรอฉันได้หรือเปล่าเท่ไหมครับ <laughs> ยิ้มใส่หน่อยเดี๋ยวเมื่อคืน Yeah. พยายาม มันยังจะไม่หายแต่มันก็ทำไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าที่ฉันเป็นอะไร โดนล็อกตัวเลยแบบเนี้ย ยังแบบว่าได้อยู่ นานไปก็เริ่มจะรู้ความโสดเขาแล้ว มันยังไม่พร้อม ที่จะรัก มันยังไม่พร้อม จะรักใคร ขอเวลาหน่อย วันพรุ่งนี้ ยังไม่สายที่จะรักที่จะรักว่าโอ้ มันยังไม่พร้อมที่จะคบที่จะคบมันยังพบกันในวันนั้นยังไม่พร้อมจะคบใคร ถ้าจะมีใจ รอได้ไหม อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนเดิมจะรอฉันได้หรือเปล่า ไม่ใช่ฉันไม่มีใจแต่ว่าการจะมีใครหัวใจต้องพร้อมไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องคุยแค่อยากให้เธอช่วยใจจริงๆฉันก็อยากจะรักก็คงไม่นานเท่าไรหรอกนะที่ฉันจะกลับมารักใคร เธอรอได้ไหม
จ้าอีจ้า ไม่ไปได้ก่อนนะมันตัวใหญ่นึกไอ้แป๊กมันเท่าไหร่ไง ไม่เลิศเลยนอนแล้วเขาเท่านั้น
ยังไม่สายที่จะรักที่จะรักรักกันมันยังไม่พร้อมที่จะคบที่จะคบมันยังลบเรื่องในวันนั้นยังไม่พร้อมจะคบใคร ถ้า จะมีใจรอได้ไหม
มีความเอ็ดค่ะมีความเอ็ด
อีกไม่นานโอ้ตรงนี้เย็น จะรอฉันได้หรือเปล่า
ได้จับมือแล้วอีกหรือ ฮะ
ครับ
ได้จับมือแล้วไง เราได้แล้วกัน โยกแขนได้โยกแขนเหมือนกัน บอกมันลงมาชัดช้าทันทีเลย
โอ้โห จะรอได้ไหม เอ๊ะจะทำอะไรเนี่ย อ่ะคุณไปไหนเนี่ย โทษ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  อ่ะเย็น หมวกใครเนี่ย หมวกใครครับอ๋อ ให้หรือเอาคืน เอาคืนเอาคืน แต่ขอยืมใส่ก่อนแล้วกันรู้สึกเท่ดี ตรงไหนยังไม่ทั่วถึง ข้างหน้ายังกล้าพูดเนาะ ไม่ทั่วถึง ใกล้ชิดสุดแล้วเอาเนื้อเฮียไปแล้วด้วย ขอบคุณมากเลยครับอะไรอ่ะ คุกกี้ ออกเสียงไง